สบายดีสบายดีมาสูสคขเด้อยินดีตอนครับเข้าสู้ซองน,นมลาวบาวน้อยสแเดลเนาะวันนี้เขาก็มาเจอกันเนาะทุคกคนบาวน้อยก็บริลงคลิปไปประมาณแป๊ดมือเนาะเนาะโอ้ถือว่าดุลเติมนาตั้งแต่กลับมาจากไทยเนาะกับบริเอาคลิปลงเลยว่าเห่าห้ากับไทยนั่งกับเรียวนะห้ากัปิดกองไปมือมือวานนี้เนาะทุกคนอเดี๋ยววันนี้บ้านหอยจะพาทุกคนไปเบื้องบรรยากาศนครับชม งาน English, ครับใบปริญาหของเศร้าเ่าเนาะซึง่งว่าผ <Yeah. S 1> ู no ้เศร้าคนนี Hello, ้ก็แม่น้องเศร้าของเราเองเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเบึงบรรยากาศเนาะว่าจะเป็นยังได้เนาะเขาก็จะไปยินดีนําบัณฑิตไหมเนาะทุกคนอ่ามื่อี้เขาก็จะออกไปกันเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงละเดี๋ยวน้องก็กาลังจะรับเล้วเนาะตอนนี้เขาก็จะออกเดินทางอ่าบรรยากาศก็บโฮสเทลว่าเนาะเดียกันเลยมื่อี้ผมเมีนสี่สิบหกามีบอก ย่างลูกนี่คือแดดไหมเลยปนนามาสิเขาฤดูหนาวแล้วเนาะเขาฤดูหนาวะ่ะซะ <c oughs> เดียดเด๋ยวแดดอ่อนๆลงไปดิแดดประเทศลาวครับดงค์เฮียนบนน้องครับจะอยู่โบไกจากรบ้านของเขาเนาะขี่ไปประมาณ สาวกิโลหรือสิบกิโลเนะาะบวกสาวกิโลสิบกิโลนี่แหละ่รียกว่าบุกไกลล่ายตอนนี้เขากะหอดนะห้องเหียนแล้วหน้ามาหาวิทยาลัยการเงินทุกคนมาสอบเลาะซื้อดอกมอกดอกไม้ให้น้องก่อนเอาตัวได้บุเอาเอาตัวไปสิบกับได้บุ เดี่ยาแงดอกบนวดบูตับนึ่งเฮ้บูตัวนี้งามดอกดอกูลับตัวสีขาวนี่นะสีขาวเมือนเออเออเอาตัวสีขาวนี่นะงามงามเอาตัวนี้เลยตัวนี้เขาได้ฮะซองเส้นอ่าเอาตัวนี้เลยซองเส้นกีบกับยูสี่ร้อยบาทเงี้ยเด็ดร้อนมากเอาตัวนี้เลยพู เย่ได้แล้วเนาะตัวนี้จะไปยินดีกับบัณฑิตไหมสองแสนสี่ร้อยบาทต้าเขาไปในแย่พรเนี่ยเราอันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยการเงินดมคำสร้างเราสอบจอดรถเทอนจอดบรรทุนอะไรนะไปสอบจอดบรรทุนรุ่นรุ่นจอดบนอะไรเราจอดบนมันใกล้มันใกล้เหรอ เคนคนคือว่ามิดมิดเนาะโมแม่เขาเจาหับเรียวเหมือนละบอเข้าเจ้าะันเตสิบโมงเช้าคนเดี๋ย์อันนี้จนอัตลักษณสิหนึ่งโมงละตอนนี้โนก็เขามาซาเนาะเขาบอกตอนนี้หนึ่งโมงแล้วเขาต้องหับตั้งแต่สิบโมงเก้าโมงสิบโมงสิบโมงเช้าตอนนี้ก็อ่า,าああจะบ่ายโมงแล้ว คนก็เลยเงียบเลยแต่ว่าน like cool ้อง้าวเฮาก็ยังยืนอยู่เนาะเออเดีๆๆมาแล้วมาแล้วเอยู่น่ะเ่แล้วๆเ้เดี๋ยวแล้วเอ้อันยินดีนําเด้อนดีเด้อเด้ออมาถ่าย้องกออ่านําน น้ำฟินซีซ่าหาน้ำอยู okay, right? he ่ไห an ้ตดนซีซ่าหาน้ำ so กับน uh, ้ำพ our ี room, <our> ่ฮ bon ับด <anxious, S 1> uh ุนเหรอะเขามาเพราะประมาณสิบเอ็มช่วงสิบเอ็ดโมงท่านคนไล่คนไล่เหรอก็จะฮับเรียวแล้วเนาะแล้วจะเลยนี่ก่อนเท่าที่มาซาเองให้คุกก่อบอกได้ดีใจนำเด้อจับปีนี่จั๊บปีแล้วนี่อยุ่ะบ่ยนเ สีบปีกับหกเดือนแล้วคือโควิดแล้วะต่อปริญญาสี่วันแน่นเป็นยังไงกว่าจะจบอันนี้เป็นฝนฝนเนาะฝนฝนทุกคนที่ตามได้เดี๋ยวเาทีเอามาเข้อสอบอายุจะปีอ้อหาปีแล้วค่ะทุกคนผู้สาวข้อหาปีแต่หน้านี้เด็กแห้งยินดีน้ำเนาะบัณฑิตใหม่ว่าเป็นเงียบๆงสัตว์เนาะจริงจริงก็จะหับเดียวแล้วส่วนกัน อ๋อเพราะว่าเขาเจ้ามีนั่นเด้มีโปเบียร์หนึ่งแฮมหนึ่งเลยหมดที่มงแนนก็หนไปว่าฝนเขาหามฝาดแม่นช่ไหมแค่ว่าหาฝนเขาหามฝาดเป็นนางลินอำแรงก็ชอบจะออกไปเลยไปหันได้หันฟินหันฟินเดี๋ยววันนี้เราสี่ได้กลับกอนเนาะยินดีกับบัดดิตใหม่นะทุกคนอย่าลืมฝากติดตามเด้ออ่าอันนี้ก็คล้ายๆแบบว่า คืออยู่ไทยเนาะอยู่ไทยแต่ว่าเพิ่นก็จะมีพี่พีฮับแม่นแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็มีแต่ว่าแบบติดโควิดช่วงนึงก็เลยเพิ่นก็เลยมีแต่เซ็นฮับสองนี้ว่าเพิ่นนั่นฮับไปแล้วเนาะเพราะว่ามืดโมงแล้วเอามาซาเด้่ยนะเนี่คนก็เลยเงียบแล้แม่นเดี๋ยวฝากติดตามเนาะน้องสาวเฮาชื่อนำฝนฝนติดตามในซองพังได้เด้อ Facebook กับ TikTok ซื้อหยังซื้อหยังอ่า Facebook ทัาน TikTok ฝนฝน PMC TikTok แม่นฝนฝน9797อ่าติดตามได้เด้อเด้อน้องสาวเฮาเนาะอันนี้ขันใส่สุดลาวแฮ้งผู้บ่งามเลยแลยเดี๋ยวสิเปิดวาบให้เดี๋ยวพวกพวกเอ้ยพวกอายซีออกไปก่อนเนาะเพราะว่าสิออกไปซอกกินข้าวก่อนเดี๋ยวมื้อแลงเฮาเจอกัน อจะกําลงเขาไปม้วนมันน้าก okay, ัดอีกดนเพราะว่าหลังจากแล้วเขาก็จะมีกัดจัดงานเลี้ยงกันเองไปไปบายบูยังร่างเจ้าเขาเจ้าเอิญมาตรวจยังหมักน้าเต้าบูแมนตัวลูกปืนใหญ่เป็นอย่างเกิ้าหมักลูกปืนใหญ่คือลูกปืนใหญ่เดียวเดียบมึงไหมป้อบอกกระไลม้วยกระไลกระไลนั่นจะบรไดที่บรไดลดอกเบื้องบน โอ้หน่วยบอกว่าใหญ่ห้าก็เคยเห็นเจ้าปลูกเห็นยังหปลูกเห็นยังปลูกไว้งามเดี๋ยวเราโทรห้าไซฟอนก่อนเนาะใส่ฝนนอนบอเสื้อที่หักบัวที่ครับใช่บัวนอนเสียกไปสอบกินเขาตัวฮัลโหลกระทอยไปเล่นมังกรทองปะดอยไปนั่งกินเขาสินะไปไปปะคัดไปแล้วกูจะออกไปก่อน ตื่นแล้ววะนี่ตื่นแล้วอ่ะส่วนอีป่านในกระโฏหานบ่หับโอเคสักกุฏิหาเด้อพี่ซ่างน้ำกินห่าเพราะว่าเขาจะห้ามไปประกาศอยู่อันนี้นะแล้วอันพอดีโบ้หู้ซิไปใส่กุเลยกซึ่นเป็นอันนี้อเคยู่แซ่ก่ออยู่แซ่สามซีอยู่บนระดับสองให้าเนีรสามซีเขาจะปลดไม้สะบ่โอ้แล้วไปสามซีบ่ อโอเคค่ะสามซีใช่บูคือกันปาทุกคนเดี๋ยวเ่าชิไปซอกกินเขาก่อนเนาะเดี๋ยวเหานัดไซฟฝนมูปะบบูเรียบร้อยละเดี๋ยวไปซอกกินเขาต้อเนาะทุกคนก็คืออันนี้ก็คือบรรบบย,ยากาศเนาะานนน <c oughs> ขาเขาก็ได้ให้เบิ่องยังไล่เพราะว่าอัาานอันนั้นก็จะทำคนเร้วเขาก็มาสะว่าเาติดภารกิจเนี่ยก็เลยว่าออกมาสารนี่นึงน่งเนาะทุกคนแต่เราเป็นยัง รวมๆแล้วก็ดีใจกับน้องสศร้าเขาที่ว่าจบไปเรียวเนาะมันแล้วแต่กี้ข่อยกัได้หับหับแบบนี้เลยามาอแตนยังไม่ได้พูดจักกันเนาะโอเคปะ <laughs> เดี๋ยวเฮาไปซองกินข้าวตัว